ตั้มน้ำหนึ่งลูก ตั้มน้ำหนึ่งตั้มครับน้ำหนึ่งลูก หายไข้ยังเนี่ย
โอ้ย
ไหวเปล่า
หายแล้วครับ
แหม
อยู่บริเวณด้านหน้าลานพลับพลานะคะขอความกรุณาไม่อยู่บริเวณด้านหน้าลานพลับพลานะคะด้านหน้าประพิธีขอให้ขยับออกมานะคะอยู่ทางด้านข้าง
แต่ว่าไม่ตัวเอง
ร้อนคณะผู้ติดตามนะคะขยับนะคะขยับไปอยู่ทางด้านข้างนะคะเคลื่อนย้ายนะคะมาอยู่ทางด้านข้างนะคะไม่อยู่ขวางบริเวณด้านหน้าประพิธีขยับมาอยู่ทางด้านข้างนะคะ ค่ะ
ระวัง ละลาย อ๋อ
ตัวเองก็ขยับไปนิดนึง ร้อนมากเลยขอบคุณมากค่ะเต้นขยายนิดนึงนะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ไม่เงาอะไรตา
ร้อน
แกไม่เห็น ตาด้วยแหละ
ถ่ายรูปตั้งกับพี่แดงดีกว่า
ว่างไหลครับไหลแล้ว
ได้เก้าสิบโล เห็นไหมอ่ะเห็นไหมเห็นยังเล่นอ่ะ พี่ตูตาเหงื่อแตก
สั่นไปแล้ว
ตื่นเต้น
พี่โดนติดธุระครับ
นี่ขนาดไทยเองอะ เอาได้แบบนี้ดีค่ะ
เดี๋ยวเราส่งภาพข่าวทีหลังแล้ว คุยถ่ายแล้วก็แบบ
เป็นแฟชั่น
ไม่เตรียมพร้อมไง
นะคะแล้วก็ช่างภาพค่ะช่างภาพที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะช่างภาพที่ไม่ได้รับอนุญาตขอความกรุณาให้ขยับออกจากประรำพิธีนะคะมาอยู่ทางด้านหลังเลยนะช่างภาพที่ไม่ได้นะคะอยู่ด้านหลังแนวต้นไม้นะคะถ้าได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์ต้องขอความร่วมมือด้วยนะคะ แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมรับเสด็จค่ะมีพื้นที่ให้เฉพาะบริเวณด้านหน้าสนามเสือสนามเสือป่าเท่านั้นผู้ติดตามค่ะไม่ขวางบริเวณด้านหน้าประรำพิธีนะคะขอบคุณค่ะ
อะไรนะ ตั้มอันนี้หรือเปล่า
อันนี้ของใครอ่ะ มีชื่อป่ะ
ตั้มอันนี้ลูก
ฮะ ของใครครับ
อันนี้ของกันอันนี้ของตั้ม
ดีดีดี ได้แล้วได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
ร้อนมาก ร้อนไหม